สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้อยู่กับน้าตี๋ในช่องออนทัวร์ครับ มีมีดอิเน็บเหล็ก Chipper Steel เหลือ สาม เล่มสุดท้ายแล้วนะครับ ราคาเดิมครับ ราคามีดพร้อมซองใส่มีด สามพัน บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กที่มีความแข็งเหนียวและก็ต้านสนิมนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ คำว่าต้านสนิมนะถามว่าเป็นสนิมไหมเป็นนะครับ แต่จะเป็นช้านะครับ เป็นช้ากว่าเหล็กแหนบเนี่ยเยอะเลยนะครับนะเหล็กแหนบเหล็กตัดลูกปืนนะแป๊บเดียวเป็นเลยครับ ใช้งานเสร็จเสร็จปุ๊บทิ้งไว้สักสิบกว่านาทีนะขึ้นคราบแล้วครับนะ อย่างตัวนี้นะ ขึ้นช้าจริงๆยอมรับนะขึ้นช้าจริงๆนะครับ เรามาดูครับสเปคของตัวมีดครับเล่มที่หนึ่ง ความยาวอยู่ที่ เก้าจุดสอง นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หกจุดห้า มิล สวยงามมากครับ เป็นสไตล์ขัดขาวกึ่งเงา ตัวนี้เป็นแบบทิ้งผิวไฟ ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้บ้านเก่าไม้มะค่า ตัวนี้เป็นส่วนของตาไม้เลย ไม้บ้านเก่านี่ก็ดีนะครับ เปอร์เซ็นต์ยืดเปอร์เซ็นต์หดนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับ สวยมากอีเน็บไซส์นี้ครับ สำหรับลุยงานหนักได้สบายครับ เล่มที่หนึ่งได้ซองสีน้ำตาลอ่อน เนี่ยใส่ซองก็ยิ่งสวยเข้าไปอีกครับ เล่มที่สองครับ ยาวเท่ากันครับ เก้าจุดสอง กว้าง สองจุดสอง ทุกเล่มไม่มีตำหนินะครับ นี่เล่มสองกับเล่มสามมันจะได้ซอง สีดำด้าน เล่มที่สามนี่ขนาดเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ มาดูด้าม สีออกฉ่ำๆ สีแดงฉ่ำๆ สวยมากนะเนี่ย ดูการแต่งด้าม เพื่อนๆสนใจครับ แอดไลน์ใต้คลิปทักมาหาน้าตี๋ได้เลยนะครับ สามพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ